สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ยายตามาตัดพลูให้คุณป้าจ้าเพิ่นสั่ง ยายก็เลยตัดออกจากข้าง มันหลายเนาะจ้าเพิ่นสั่ง700ใบ ยายก็เคยลงคลิปแล้วล่ะสั่งแตะเช้า อันว่าให้เอาไปส่งให้แตะเช้าจ้ะสั่งมาเมื่อวานนี้ เพิ่นว่าผู้อันที่เพิ่นเคย ยายก็เคยส่งเพิ่นแล้วล่ะ แต่ว่าเจ้าที่เคยเพิ่นนั่นไปซื้อน้ำประจำเพิ่นมันเป็นผู้เหลือง ลูกค้าลางคนก็จมว่ามันเหลืองแล้วมันเหลืองเร็วพะนะ บัดนี้ ยายก็บ่รู้ว่าผู้ยายเป็นผู้เขียว ผู้มันสิมีผู้เขียวกับผู้เหลืองเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยสั่งมาด่วน ให้เอาไปให้ก่อนเที่ยงมาเลย ยายก็เลยตัดแต่เช้าถึงฝนตกจ้ะ เห็น ยายเคยลงคลิปแล้วล่ะเที่ยหนึ่ง ใบ ใหญ่ ใบใหญ่เพิ่นนับเป็นใบหนึ่ง ใบน้อยสองใบใบหนึ่งว่าซั่นนะ <laughs> ร้อยละจักผู้100ใบนี่จักบาทเนาะ40 บาทหรือ30 บาท50 บาทนี่ล่ะจ้ะโอ้100ใบ60 บาทนี่ล่ะ ถ้ายายจำบ่ผิดนะ แต่ใครก็ อัน เอาไว้ให้เป็นนะให้มันนั่นเคียง ซื่อๆจ้ะเพราะว่ามันหลายข้างไงอยู่ในสวนก็หลายพี่สาวปลูกไว้ให้หลายหลายข้าง หลายข้างค่ะผู้หลายข้างน้ำหัวน้ำหยังก็ปลูก บ่คิดว่าสิมีคนสั่ง <laughs> สิขายได้นะจ๊ะ วันนี้ที่ขายได้ยายก็เลยซื้อไก่ย่างไก่ย่างมาให้ลูกน้องเจ้าของก็กินน้ำค่ะ ได้เท่าละบ่หลายดอก หันที่ใจ <laughs> ว่าคิดว่าผู้มันสิขายได้ น้ำนะปลูกไว้ที่ซื้อตะกี้พี่อ้าย พี่สาวอยู่น้ำเพิ่นปลูกเวลากลับบ้านก็เก็บไปผู้เฒ่าอยู่วัดนะคะ มันก็เลยเป็น เก็บไว้ ข้างใหญ่อยู่ ที่ปลูกเพิ่มขึ้นอีกก็หลายหกเจ็ดข้างพุ่นละอยู่ในสวนใหญ่ แต่อันนี้แต่อยู่ในบ้านนี่ข้างหนึ่งงามจ้ะ งามแบบงามเร็วๆออกใบเร็วยายก็สิตัดออกตัดออก นี่ละจ้ะ เอาไปส่งเพิ่นเพิ่นคันหมากพลูวันพระ จ้ะลูกค้าเพิ่นก็หลาย คุณป้าเพิ่นอายุ60 70 60กว่าแล้วล่ะ เพิ่นเฮ็ดมาโดเพิ่นขายมาโดนแล้วเป็นร้านขายดอกไม้ จ้ะ ก็สิตัดนี่ก็มาตัดออกแล้วก็สิมานับให้เพิ่น ก็700ใบพุ่นนะ จังสินับแล้วง่าย <laughs> 70ใบนะจ๊ะเพิ่นว่าเอามาส่งก่อนเที่ยงนะเพิ่นนะ โอ้สสินับแล้ว สสิมาตัดเป็นใบเป็นใบมันสิโดนย้ายข้างออกซะสันจ้ะ ตัดมันเป็นเครือ สิเพาะไว้น้ำจ้ะเอาไปกับปลูกน้ำกับเพาะไว้น้ำก็ไปปลูก เอาเมื่อบานลงน้ำก็เอาให้คุณป้าเพิ่นก็ไปปลูกหลายคนอยู่ จ้ะไปปลูกไว้ในแต่ผู้เฒ่าเคี่ยวยามวันพระวันหยังก็เก็บไปไว้วัดเนาะค่ะ ก็ดีกว่าเฮาอั่น ไปซื้อเพิ่น เนี่ยจั่งซี้เฮาก็ไปเพาะใส่กระถางไว้ พอลงกระถางวันนี้ไปปลูกมันยังติดง่ายจ้ะคันไปลงดินเลยนี่บ่ติดเด้ผู้ คนปลูกว่าเป็นก็ติดยากเลย คนปลูกว่าขึ้นก็บ่ขึ้น ก็ขึ้นยากคือยานางล่ะค่ะปลูกยากคือยานาง เอาลงดินอยู่มันหั่นต่อไปมันก็ตาย <laughs> มันบ่งามมันบ่ได้กินใบบ่ได้ ปืดปืดสมสิแล้วง่ายเนาะบัดนี้มีคนมานับซอย ส่วนสิได้700ใบตายตายตาย นี่แหละจ้ะกองพลูหลังจากยายตาตัดออกแล้วเนาะจ้ะตัดกองไว้ก็สิ เริ่มนับ ราคาว่า เอากองละ100ใบเดี๋ยวยายสิลืม700กองอุ้ย700ใบค่ะ7กอง ยายก็สินับไว้ให้เพิ่นนั่นนะคะก้างมัน ที่ยายตัดออก สิไปเพาะไว้จ้ะถ้าไปปลูกอีก นี่แหละค่ะพลู ทั้งฝนตกโดนนี้ก็ยังตกอยู่จ้ะอากาศครึมๆ ปูน อากาศครึมค่ะ อยู่หลังบ้านแกว่าได้เปิดไฟยังมืดอยู่เลยค่ะนี่เกือบ2 โมงเช้าแล้วเลย ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่แกว่าทันได้เช้าตกอยู่ นี่เป็นสวนหลังบ้านปลูกได้กระถาง นี่จ้ะใบพลูสิพอบ่เนาะ700ใบ พอก็สิตัดมาใส่ไหม จ้ะแค่นี้ก่อนจ้ะอันเบิ่งกองนี่เบิ่งยายสินับใบบัดนี้เจ็ดกอง กองละ100 700ใบจ้ะ เฮ็ดผู้เดียวชุกละหกจ้ะ ถ้าเช้าโพดน้องเพิ่นบ่ทันได้มาซอย จ้ะยายนับใบพลูก่อนจ้า จ้าบัดนี้ ฝนก็ตกแฮงคักค่ะพอดีกับยายนับแล้วพอดีก็สิเอาใส่ถุงจ้ะ ใส่ถุงปุ๋ย700ใบนี่แหละค่ะสิเตรียมไปส่งเพิ่นแล้วจ้ะ บอกเพิ่นว่า ก่อนเที่ยงก็แล้วเบิ่งค่ะพลูมีแต่ใบใหญ่ งามบ่ค่ะเพิ่นใบพลู มีแต่ใบใหญ่ๆ <laughs> งามงามจ้ะเลย พลู พลูกินหมาก พลูกินหมากนี่แหละค่ะ ใบพลู อู้ย ใบงามค่ะ ยายย่านลืมกองละ 10 ใบ 10 ใบเป็นร้อย <laughs> นับวนไปวนมาอยู่ <laughs> โอ้ เด้อค่ะ ใส่ถุงปุ๋ย โอ้ คือหลายถุง เก็บ โอ้ เริ่มค่ะ ใบนี่งามค่ะ ใบใหญ่ค่ะ <laughs> ดินดีจ้ะ ดินดีดี ยายเอาไส้เดือนมาปล่อย ให้เพิ่นนั่นซอยบำรุงดินค่ะ เทิงอยู่ในสวน เทิงอยู่บนบ้าน ดินก็เลยงาม ปลูกหยังก็งามจ้ะ อยู่บนบ้าน แต่กี้ยายมาอยู่ใหม่ๆ เป็นดินทราย ปนมีแต่ดินทรายเนาะค่ะ แถวนี้ เพิ่นว่าเป็นทะเลเก่าว่าซั่น ยายก็เลยเอาอันไส้เดือนนะคะ มาซอยบำรุงดิน พรวนดิน ปลูกพลู ปลูกบักฮุ่งก็งามๆ จ้ะ พอได้กินอยู่ นี่ล่ะค่ะ ร้อยที่เก็บ <laughs> ร้อยที่เก็บ โอ้ย ตกแฮงคัก เสียงฝนเด้อค่ะ นี่บึ้ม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  จ้ะ เก็บร้อยครบ ทันได้เฮ็ดกับข้าวอยู่ มัวแต่ตัดใบพลูให้เพิ่น แถมมาหน่อย อุ้ย อ้าว ทั้งแจกทั้งแถม <laughs> ทั้งแจกทั้งแถม อุ้ย ฝนพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกแฮง ตกตั้งเมื่อคืนนี่ค่ะ สงสัยพัทยาน้ำท่วมอีก ท่วม ท่วม ท่วมแท้ ตกแฮงพร้อม ตกสองมื้อแล้ว เดี๋ยวแล้ว ดีนะ ยายตาตัดไว้เป็นบางส่วน ตัดมาก็มาผึ่งพัดลมจ้ะ ย่านมันเปียกแฮงไป นี่ครบแล้ว เนี่ยค่ะ ถุงพลู ถุงพลู ถุงใบพลูนะคะ จ้า มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าสิเตรียมไปส่งเพิ่นแล้ว เอาไปส่งก็ประมาณจัก 5 กิโลละค่ะ จากนี้ไป จ้า แค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ยายตาด้วยนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย